ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านญาติโยมคงไม่รู้อาตมาก็รอวิดีโอมาหลายเทคเหมือนกันรออะไรหลายญาติโยมรอเสียงที่มันมีความสงบ เดี๋ยวบางทีมีเสียงเด็กร้องไห้บางทีมีเสียงโยมหัวเราะดังลั่น บางทีมีเสียงคนพูดกันเสียงดังอาตมาแค่ต้องการอยากจะเก็บบรรยากาศธรรมชาติให้ญาติโยมก็เลยมาได้แง่คิดว่าเราควรทำความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างมันควบคุมไม่ได้เราจะไปทุกข์มันทำไมเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาพของมันแล้วก็ญาติโยมก็เข้าใจกันแล้วกันเนาะว่าธรรมะวันนี้ก็คือให้เข้าใจเถิดในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ยิ่งพยายามจะควบคุมมันมันก็ยิ่งทุกข์ใจบางอย่างควบคุมไม่ได้ปล่อยมันไปซะนะโยมเดี๋ยวโยมก็ต้องฟังเสียงมีเสียงแทรกซะหน่อยก็ต้องเข้าใจเพราะที่นี่เป็นที่ที่เขาจะมาชมธรรมชาติกันนะชีวิตของคนเราเราเป็นเจ้าของชีวิตเราเราไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตใครเราไม่สามารถไปควบคุมใครได้เจ้าของที่แท้จริงคือเราตัวเราเป็นเจ้าของลมหายใจของตัวเราเองแต่วันหนึ่งที่เราจะต้องตายไปแล้วเราก็ไม่ใช่เจ้าของตัวเรานี้แล้วดังนั้นฝากไว้เป็นแง่คิดว่าเราไม่สามารถควบคุมใครได้เราไม่ได้เป็นเจ้าของใครแต่สิ่งที่เราจำได้นะตอนนี้คือทำจิตทำใจให้มันดีจากการทำสมาธิแล้วจิตใจนี้จะพาตัวเราไปสู่สิ่งที่ดีๆต่อไปในการดำเนินชีวิตณตอนนี้และดำเนินชีวิตต่อไปสมาธิจะเป็นเครื่องสร้างกำลังใจให้เราอย่างดีผ่านพ้นความทุกข์นี้ไปได้แม้มันจะควบคุมไม่ได้แม้เราจะไม่ได้เป็นเจ้าของใครแต่เราจะผ่านพ้นมันไปให้ได้ด้วยกำลังใจของเราจากการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร